เล่นกับเกม BSC
เกมเอวเธอเด้ง
เริ่มได้ ชิง iPhone สิบสี่ มาดูกันว่าเอวใครจะเด้งกว่ากัน ระหว่างแพทกับทิกเกอร์นะคะ ใครเชียร์ เลื่อนเลื่อนเลื่อนไอ้นั่น
เลื่อนดิ
เลื่อนแก้วเลื่อนแก้วไปทางซ้ายเออมามามา
อ่ะเร็วเร็ว
ต่อเลยเชียร์ใครนะคะ
อ่ะเร็ว
คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ไอโฟน สิบสี่ จะเป็นของแพทหรือเปล่าเรามาดูกัน ทิกเกอร์อย่ายอมแพ้สิทิกเกอร์เราต้องเด้งสิลูก
หันขวาก่อน
ดูแพทสุดยอดมากเลยนะคะเชียร์ใครคอมเมนต์คอมเมนต์มาเลยนะคะ
จะถามเขาขนาดนั้นนะ
เอวจะเด้ง
อุ้ย
อย่าเอาเชือกพันกันนะ แก้ยากนะ
เร็วอีกช่องเดียว อีกช่องเดียวช่องเดียว
เลื่อนดิใจเย็น
อีกช่องเดียวอีกช่องเดียว
ต้องต้องให้หลุดออกจากเอ่อเอ่อสีแดง
ว้าย
ปากแตกก่อนแล้วเนี่ย
ถอยหลังนิดนึงถอยหลัง
ปากแตกก่อนได้ไอโฟน ว้าย ห้ามห้ามผลักกันนะคะฟาวค่ะฟาวค่ะ
หนึ่งสองสามอึ๊บ
เป็นเกมสามัคคีนะคะไม่ใช่เกมตีกันนะคะ
อุ้ย
ทิกเกอร์เราอย่ายอมแพ้สิ
อะไร เนี่ย
หมดแรง เอากลับไปค่ะเอากลับไปค่ะ
เร็วเร็วแพทหนึ่งสองสามอึ๊บ
เฮ้ย
หนึ่งสองแอนเยอะ
เฮ้ยเกือบไปแล้วแพท ทิกเกอร์ก็เกือบแล้ว
ๆเร็วหนึ่ง
เดี๋ยวนะทิกเกอร์ต้องต้องใช้พลังเยอะขนาดนั้นเลยเหรอลูก
เฮ้ย วับ
เออถอยถอย เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเขาไปหาเขาแล้วอึ๊บ
เฮ้ย ดึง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 
ดึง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 
ดึงดึงดึง
อ้า เย้
ถอยมาถอยมาเออ
ดึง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 
อุ้ย
ดึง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 
ตรงๆหนึ่งสองสาม
โอ้ my god
หนึ่งสองสามจับแก้วตรงๆอึ๊บ
ดูทุลักทุเลไงไม่รู้นะคะทิกเกอร์ แพทเหลืออีกหนึ่งช่องนะคะแพทเหลือหนึ่งช่องจะได้ iPhone หรือเปล่าเรามาลุ้นกันค่ะ
หนึ่งสองสามอึ๊บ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 
ดึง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 โอ๊ยแพทแพทโอ๊ย เกือบไปแล้วลูก
เก่งมากแก้ว หนึ่ง สองสามสามอึ๊บ
ยัง กติกาคือต้องเอาออกจากช่องเลยต่อเร็วเร็วเร็วแพทเร็วต้องเอาออกจากช่องแดง
เร็วอีกอันเดียวหนึ่งสองสามอึ๊บเร็วเร็ว
เอวลูกเอวเด้งเลยมาเอวเธอเด้งมาเลยแพท แพทเกือบได้แล้วลูก
แรงแรงแรง
หนึ่งสอง
อุ้ย
แรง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 
ขามัน
หนึ่งสองสามอึ๊บ
ว้าย
นี่นี่มันอยู่นี่
เอาเร็วเร็วเดี๋ยวเขาเอาไปแล้วเดี๋ยวเขาเอาได้
ใกล้แล้วลูก
อึ๊บเร็ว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 
อุ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เอวเอวจะหลุด คนที่ได้ค่ะ ไอโฟน สิบสี่ คือน้องแพทป้าดามามอบละของรางวัลหน่อยค่ะ เราสัมภาษณ์กันนิดนึงป้าดาเข้าไปหน่อยค่ะ
โอ้ยขาอ่อน
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์กันนิดนึงนะคะเดี๋ยวขอขยับกล้องไปใกล้ๆหน่อยนะคะ
แป๊บนึงค่ะข้างๆหายใจแรงมาก
เล่นเกมนี้มีความรู้สึกยังไงบ้าง
อ่า
ขาอ่อนมากเลย
ค่ะ คืนนี้กลับไปที่ห้องบอกว่า
อย่างนี้เลยค่ะ
ทิกเกอร์ตอนแรกพี่นึกว่าทิกเกอร์จะชนะเกมนี้นะ
ติ๊กก็มั่นใจว่าติ๊กต้องชนะนะเกมนี้จริงๆอ่ะไม่รู้ว่าแพทมันเอาเอวมาจากไหน
เพราะฉะนั้นนะคะคนที่ได้รางวัล ไอโฟน สิบสี่ นั่นก็คือน้องแพทค่ะ ดีใจด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างคะเกมสนุกไหมคะวันนี้
สนุกค่ะ
สนุกมากครับ
อ่าก็เมื่อยเมื่อยเมื่อยเอวด้วยใช่ไหม โอเคค่ะ
ต้องไปหาหมอนวดไหมเนี่ย
ต้องเข้าแล้ว
สปอนเซอร์ก็ได้นะคะหมอนวด
อ่า
ยังไงก็ขอฝากเล่นกับเกม BSC เดี๋ยวทางทีมงานของเรานะครับจะหาเกมที่สนุกสนุกกว่านี้มาให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
เอวจะเด้ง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 เออ เอวเธอเด้งเด้งโอ้ที่อย่างนี้เอาใหญ่เลยนะ
เฮ้ย